ประธานโทษเหลืออีกกี่วันจะหมดตำแหน่งนายกสมาคมคะ
ปีได้ครับ
อ๋ออีกปีนึงเชียวเหรอโอ้ตายตายอีกตั้งปีหนึ่งเชียวเหรอ
อีกปีหนึ่งครับ
มีข่าวมาเยอะแยะเลยเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของพี่ถั่วแระแต่เดี๋ยวหนูขอถามก่อนเขาลือกันว่าอีสมาคมเนี้ยมันไม่ค่อยจะมีเงินมีทองเป็นสมาคมถังแตกแหกระเบิดจริงไหมคะ
ว่า เป็นสมาคมจิตอาสาซะส่วนใหญ่
อ้าวไม่มีเงินกองทุนสำหรับสมาคมเลยเหรอคะ
แต่เราก็มีปัญญาที่จะมาจับจ่ายใช้สอยในเวลาที่สมาชิกเดือดร้อน
พอเวลามีใครเจ็บไข้ได้ป่วยสมาชิกคนไหนเป็นตายขึ้นมาขึ้นบ้านใหม่โกนจุกอะไรต่อมีอะไรพอมีตังค์ซื้อกระเช้าอะไรไปเยี่ยมไหมคะ
มากกว่ากระเช้าอีกที่จะให้ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดแก่เจ็บตายนะครับเราจะมีสวัสดิการให้ไม่ว่าจะเป็นด้านของประกันสังคมหรือว่าประกันชีวิตหรือว่าประกันอุบัติเหตุหรือว่าทุนการศึกษาหรือว่า ผู้ที่ได้เจ็บป่วยในระหว่างที่ป่วยไข้เรามีให้
โอ้ยแม่เจ้า ฟังเจรจาพาทีเหมือนท่านเป็นนายกสมาคมที่มีคุณภาพและเอาใจใส่สมาคมและสมาชิกนะคะแต่เดียนได้ข่าวว่า <coughs> ตลอดระยะเวลาที่ท่านถั่วแระดำรงตำแหน่งมาเป็นนายกสมาคมที่ไม่ได้ความเลยค่ะ
ผมอยากให้อาจารย์ลองไปสืบถามตลกที่อยู่ในสังคมเดียวกันอยู่ในชมรมเดียวกันอยู่ในองค์กรเดียวกันเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรอย่างแท้จริงถ้าจับตัวคนนั้นมาได้แล้วเขาสามารถที่จะทำได้อย่างผมเนี่ยให้เขามานั่งแทนผม
ทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของพวกบรรดาตลกทั้งหลายแหละเขายังเอาไปพูดเสียหายแบบนี้น้อยใจไหมคะ
เราเป็นมนุษย์ ปุถุชนคนธรรมดาไอ้เรื่องความน้อยใจโกรธรักโลภโกรธหลงเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่เราต้องใส่ใจในผลงานของเราที่เราทำไว้ให้กับพวกเขาเห็นเพราะนั้นทำไมอยู่ได้ถึง4สมัยทำไมอยู่ถึงได้8ปีเพราะหลักการตัวนี้ของผมนะที่ผมทำไปส่วนคนที่เขาพูดกันเขาไม่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกเขาก็ได้แต่พูดเขาก็ได้แต่โจมตีเราเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ผมอยากให้เขาเข้ามาร่วมอยู่ในสมาคมว่าเราทำอะไรแล้วเขาก็จะได้เห็นอย่าพูดอย่างเดียวอย่าฟังอย่างเดียว
เดียนเปล่าไม่ได้ฟังอย่างเดียวเดียนถามด้วยเห็นไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเดียนฟังมาอย่างเดียวนะป่านนี้เดียนก็ไม่มองคุณค่ะ
โอ้ย
<coughs> ทำไมไม่ทำให้อีตำแหน่งนายกมามีเงินเดือนกับเขาบ้างล่ะคะ
ในเมื่อมันยังไม่มีกองทุนมาเป็นร้อยเป็นล้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราจะหาเงินที่ไหนให้มาจับจ่ายเพราะนั้นมันก็ต้องจิตอาสากันไปก่อน
ก็ในเมื่อพี่ถั่วแระบอกว่าสมาชิกมีตั้ง200กว่าคนทำไมอี200กว่าคนจ่ายค่าสมาชิกรายปีมันก็น่าจะมีสตังค์เหลือบ้างนะคะแสดงว่าอีพวกนี้ก็มาให้เงินกันละสิ
เหลือพอแค่ทำศพก็ดีแล้ว
อืม เดียนเลยแทบไม่มีแรงจะถามต่อเลยนะคะสรุปแล้วสมาคมยังมีแรงเดินต่อไหมคะพี่
ยังพอที่จะมีแรงเพราะเมื่อไหร่ที่เรายังมีความคิดและเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ถอย เราสามารถเดินก้าวหน้าต่อไปได้อยู่เรื่อยๆ
สิ่งที่พี่ถั่วแระอยากให้ทุกคนที่เป็นสมาชิกสมาคมศิลปินตลกอยากให้เขาทำมีอะไรบ้างคะ
คืออย่างน้อยให้ทุกคนเนี่ยใส่ใจกับเรื่องราวของสมาคมร่วมมือกันทำงานร่วมมือกันหาเงินเข้าสมาคมเพื่อบั้นปลายชีวิตของพวกเรา
นะคะใครก็ตามนะคะที่เป็นศิลปินตลกและเป็นสมาชิกอยู่ควรฟังท่านนายกบ้างและใครก็ตามที่ยังไม่เป็นสมาชิกก็ควรมาเป็นสมาชิกเนาะ
ถึงไม่เป็นก็ขอให้ใส่ใจกับพวกเราบ้าง
แต่หนูใส่ใจนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ใส่ใจมากเลยแล้วก็ใส่ใจจนกระทั่งเห็นว่าท่านนายกของเราเสียสละเวลาอันมีค่ามากเลยนะคะแต่งชุดไทยค่ะถือธงไปโบกเย้ยวเย้ยวเย้ยวตามขอบสนามสารพัดเลยสรุปแล้วได้ทำงานในหน้าที่สมาคมไหมคะหรือมัวแต่ไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์คะ
นี่แหละคือเอกลักษณ์ของประเทศไทย
โอ้แม่เจ้าไปนี่ประเทศไหนคะเนี่ย
อันนี้รู้สึกจะเป็นบรูไน
โอ้แม่เจ้าเหรอคะ
หรือไม่ก็มาเลเซีย ครับ
โอ
คือเราแต่ง้ชุดนี้แล้วเราถือธงไตรรงค์ไปทั่วทุกสนามไปทั่วทุกภูมิภาคของโลก เขาจะถามเราเสมอว่าที่เราแต่งตัวอย่างเงี้ยเราเป็นใครแล้วเรามาจากประเทศไหนเราก็จะบ่งบอกกับเขาไปว่าชุดที่เราใส่นี่คือเป็นชุดนักรบโบราณแล้วเราเป็นผู้นำกองทัพเพื่อที่จะนำชัยชนะเอาเหรียญทองไปสู่ประเทศของเราประเทศของเราคือประเทศไทย
ทราบว่ามีคนให้เงินกันทีหนึ่งเป็นล้านเลยเหรอคะอีการใส่ชุดไปโบกๆนั่นนะคะ
ว่าเอามาได้ยังไงมาพูดได้ไงว่าให้เป็นล้าน
ก็จะรู้ไหมล่ะมันเกินล้านใช่ไหม
คิดอย่างนั้นหรือเปล่า
ฉันว่าน่าจะเกินล้านน่ะ
ไปได้ยินมาจากใคร
คิดเอง
ยกโต๊ะ
อย่านะคะเป็นนายกต้องสำรวมค่ะ
ขอโทษครับ
ค่ะอย่านะคะสูญเสียตำแหน่งนะคะเคลียร์หน่อยสิคะตกลงได้เงินหรือเปล่าคะ
ขอโทษครับ อ่ะ ไม่ได้หรอกครับทำด้วยใจทำด้วยความบริสุทธิ์ทำด้วยอยากว่าอยากจะให้นักกีฬาของเราที่ไปทำการแข่งขันเนี่ยได้เหรียญทองกลับมาบ้านเพื่อเป็นชัยชนะเพราะว่า ไปถามนักกีฬาดูได้ว่าการที่มีคนเชียร์เนี่ยเขาได้ใจขนาดไหนถ้าไม่มีกองเชียร์ถ้าไม่มีใครไปเชียร์เขาเขายืนอยู่บนผืนผ้าใบอยู่คนเดียวโดนต่อยโดน ไล่เตะได้ทำอย่างเงี้ยแต่เมื่อไหร่ที่มีเสียงเชียร์ไทยแลนด์
วิ่งขนลุก
เขาจะมีความฮึกเหิมมากเขาจะชนะจากประสบการณ์ที่ผมผ่านมานักกีฬา คนพิการ
พาราลิมปิก
ขับ แขนขาขาดขาขาดเล่นวอลเลย์บอลที่เมืองทองวันนั้นแพ้จีน หนึ่งแมตช์ผมเข้าไปแมตช์ที่สองเขาดีใจเขาบอกพี่ถั่วแระมาแล้วเราก็เชียร์สามารถชนะจีนได้ กระเถิบกระเถิบตีเล่นวอลเลย์โอ้ นี่คือกำลังใจที่เรามีส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีกำลังใจ
อืม
แล้วเราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆทำไมไปทำทำไมทำแล้วได้อะไรนั่นคือคำถามที่จะถามต่อมาทำแล้วได้ใจพี่น้องประชาชนที่ถั่วแระไปเชียร์อีกนะฉันไม่เคยอยากจะดูบอลไม่เคยอยากจะดูมวยฉันอยากดูเธอตอนเชียร์
แล้วพี่ถั่วแระคะเงินทองสารพัดไม่ว่าจะเป็นค่าชุดค่าอะไรต่อมีอะไรการเดินทางไปประเทศโน้นประเทศนี้ขอโทษนะคะเอาสตังค์ที่ไหนมาคะใครออกเงินให้มันก็ต้องมีคำถามสิ
มันมีคำถามก็พอจะตอบได้แต่เราไม่ได้อะไรมากมายจากภาครัฐ
อุ๊ย
เราได้มาจาก ภรรยา ได้มาจากผู้ใหญ่ได้มาจากตัวสปอนเซอร์เล็กๆน้อยๆซึ่งจะดูได้เลยว่าถั่วแระแต่งตัวนี้มีโลโก้ติดตัวไหมไม่เคยมีโลโก้ติดตัว เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโลโก้เมื่อไหร่เราเห็นแก่เงินทันทีเราจะไม่ได้กำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนเด็ดขาด
ค่ะเดียนคงไม่อยากจะเจาะลึกนะคะ
เจาะอีกก็ได้ครับ
ไม่ค่ะพอค่ะเดียนไม่อยากรู้มากไปกว่านี้แล้วนะคะถ้าเกิดเขาทำนะคะ
คนเราถ้าใจบริสุทธิ์แล้วครับมันกล้าพูดและกล้าเคลียร์
ค่ะสุดค่ะดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม Subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดสิเร็วกด